สั่งผลิตแมสกับ Z-Touch ได้แล้ววันนี้ เพราะ Z-Touch Mask สามารถยับยั้งเชื้อไวรัสได้ เมื่อมีเชื้อไวรัสมาตกบน Z-Touch Mask สารประกอบที่อยู่ในเนื้อผ้า จะเข้าทำลายเชื้อไวรัสในทันที เราใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นนวัตกรรม C-Tex ทำให้เนื้อผ้าใส่สบาย หายใจสะดวก นอกจากนี้ยังมีบริการออกแบบให้ฟรีในแบบที่คุณต้องการ คุณจะได้รับสินค้าภายใน 7-14 วัน เริ่มต้นเพียง 30 ชิ้น องค์กรได้ภาพลักษณ์และความคุ้มค่า พนักงานได้รับความปลอดภัย
ขั้นต่ำในการสั่งซื้อแมสแบรนด์ Z-TOUCH นะคะ ขึ้นอยู่ที่ 30 ชิ้นเลย แล้วก็ที่สำคัญเขาก็สกรีนให้ฟรีออกแบบให้ฟรี และส่งรวดเร็วด้วยค่ะ ประทับใจมากๆก็ตรงนี้แหละ ก็เลยเลือกเป็นแบรนด์แมส Z-TOUCH ค่ะ
กว่า 30 บริษัทที่ใช้บริการร่วมกับเรารวมมากกว่า 100,000 ชิ้น